และต่อไปนะพระองค์ตรัสรู้ธรรมะทั้งหลายที่เป็นภาเวตพะธรรมะที่พึงเจริญ ธรรมะที่ควรเจริญนั้นได้แก่ มรรคสัจ มรรคสัจนี้นับว่าเป็นธรรมะที่ควรเจริญ อริยมรรคนั้น มี8อย่างนะ โดยชื่อนี้ก็คงจำได้กันหมดแล้วนะ1สัมมาทิฏฐิ2สัมมาสังกัปปะ3สัมมาวาจา4สัมมากัมมันตะ5สัมมาอาชีวะ6สัมมาวายามะ7สัมมาสติ8สัมมาสมาธิ สัมมาทิฏฐินี้แบ่งออกเป็น2อย่างทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระ สัมมาสังกัปปะก็นัยยะเดียวกันคือแบ่งส่วนที่เป็นโลกิยะและโลกุตระ ถ้าสัมมาทิฏฐิที่เป็นโลกิยะนะได้แก่กรรมสกตาสัมมาทิฏฐิเป็นต้น กรรมสกตาสัมมาทิฏฐิวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิฌานสัมมาทิฏฐิ อันนี้เป็นโลกิยะ ส่วน ปัญญาที่ในอริยมรรคแทงตลอดอริยสัจอันนี้เป็นโลกุตระสัมมาทิฏฐิแทงตลอดอริยสัจ เห็นไหม สัมมาสังกัปปะเนี่ยนะโดยโลกิยะก็คือมี3อย่าง ก็คือเนคขมมะสังกัปปะ อัพยาปาทะสังกัปปะ แล้วก็อวิหิงสา สังกัปปะเนี่ยนะ อันนี้ระดับโลกิยะถ้าระดับโลกุตระก็ สังกัปปะใน คือมีนิพพานเป็นอารมณ์นั่นเองวิตกกะที่ ปรารภพระนิพพาน ส่วนสัมมาวาจานั้นถ้าระดับโลกิยะก็คือเป็นกุศลศีลเนี่ยนะที่งดเว้นจาก วจีทุจริตทั้งหลายแหละแต่ถ้าในขณะโลกุตระก็มีพระนิพพานเป็นอารมณ์เพราะฉะนั้นสัมมา กัมมันตะก็เว้นจากกายกรรมความชั่วทั้ง3ประการแต่ถ้าขณะโลกุตระก็มีนิพพานเป็นอารมณ์ สัมมาชีวะก็เว้นจากอาชีพที่ประกอบด้วยกายทุจริตวจีทุจริต แล้วก็นี่ระดับโลกิยะถ้าระดับโลกุตระก็มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ สัมมา วายามะเนี่ยนะเพียร4อย่างเนี่ยนะในระดับโลกิยะนี่เพียรเพื่อละบาปละอกุศลเพียรเพื่อระวังบาปอกุศลไม่ให้เกิดขึ้นเพียรเพื่อเจริญกุศลเพียรเพื่อพอกพูนพัฒนากุศลให้มากยิ่งขึ้น แต่ถ้าระดับโลกุตระก็เพียรแทงตลอดพระนิพพาน ถ้าสัมมาสตินี่นะเบื้องต้นก็เรียกว่าสติปัฏฐานที่เป็นไปในเบื้องต้นคือพิจารณากายพิจารณาเวทนาพิจารณาจิตพิจารณาธรรมะ ถ้าระดับสูงสุดก็ มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ ส่วนสัมมาสมาธิก็เหมือนกันถ้าระดับโลกิยะก็เป็นเพศฌานทั่วไป แต่ถ้าระดับโลกุตระก็เป็นฌานที่ในมรรคจิตนั่นเองเพราะฉะนั้น ธรรมะเหล่านี้เพิ่งเป็นธรรมะที่ควรเจริญเนี่ยพระองค์ได้เจริญหมดแล้วแทงตลอดแล้วเพราะฉะนั้นพระองค์จึงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ที่ว่าโอ้โหอรหังมานั่งเลยไกลจากกิเลสกำจัดข้าศึกคือกิเลสหักซี่กรรมแห่งสังสารจักรแต่ละคำแต่ละคำเหล่านั้นเราก็ไม่ได้เอาไปเพ่งเอาไปใคร่ครวญต่อ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้านับว่าเป็นบุคคลที่เราไม่ค่อยสนิทคุ้นเคยกับพระองค์เลย เนี่ยนะเมื่อเทียบถึงคนทั่วไปนี่นะ นายกรัฐมนตรีของไทยเรายังพอนึกออกเลยใช่ไหมว่าเขาทำงานอะไรเขาไปยังไงอะไรยังไงแต่พระพุทธเจ้าเราก็ได้แต่ศรัทธา เนี่ยนะใส่ว่าโอ้พระองค์ให้ดีจริงๆ ถ้าหากว่าคนนอกศาสนาเขามาถามว่าดียังไงพระพุทธเจ้าเนี่ย นับถือกันเหลือเกินว่าคนดีคนดีเขาดียังไงบ้างเขาทำอะไรให้เราบ้าง เอ๊ะชักกากกากเลยนะ งั้นอย่าคุยเรื่องนี้เลยคุยเรื่องอื่นเนี่ย ก็คือเราไม่เข้าซาบซึ้งในคุณของพระองค์ แต่ถ้าหากว่าเราซาบซึ้งคุณของพระองค์นะเวลามีคนมากล่าวถามอย่างนี้เท่านั้นแหละโอ้ได้ช่องเลย ก็เหมือนกับคนผู้มีพระคุณของเราเนี่ยนะ ยกตัวอย่างนะใครที่ชอบ มีลูกมีหลานหรือมีเพื่อนคนหนึ่งที่เรารักมากชอบมากนั้นมีใครมาพูดถึงหน่อยเดียวเท่านั้นแหละที่เหลือเราพูดหมดเลยเพราะอะไรเพราะเราประทับใจเราติดใจเรานึกออกมาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เหมือนกันถ้าเราศึกษาพระธรรมคำสอนของพระองค์แล้วเราก็ควรที่จะทำความรู้ทำความเข้าใจทำความคุ้นเคยว่าเฮ้พระองค์นี้มีคุณงามความดีมีคุณธรรมอย่างไรบ้าง